ไลฟ์กันนะครับผมแล้วก็อยากให้รักษาสุขภาพด้วยครับช่วงนี้ก็ล้างมือบ่อยๆครับพกหน้ากากอนามัยด้วยแล้วก็ขอบคุณ Yves Rocher ด้วยครับที่ชวนเราสองคนมาทำกิจกรรมแบบนี้นะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดสิ่งดีๆแบบนี้ก็สามารถติดตามข่าวสารของแบรนด์ Yves Rocher ของเราได้ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook กับ Yves Rocher Thailand IG นะคะ Yves Rocher _ แล้วก็ Thailand ค่ะ รวมถึง Twitter นะคะกับ Yves Rocher Thailand เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ Line at Official Account กับ Yves Rocher Thailand เช่นเดียวกัน ขอบคุณมาก ขออนุญาตลาแฟนๆ ผ่านทางไลฟ์ Facebook กันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ติดตามได้เลย วันนี้ลาไปแล้วนะคะ ผ่านทาง Facebook ก่อนนะบ๊ายบายจ้า Facebook Live จ้า
สวัสดีครั บ
ขอบคุณนะครับผม
บ๊ายบายฮัลโหล500 คนเธออย่าเพิ่งออกนะ มีเซอร์ไพรส์อยู่นะ เออ Facebook ไปเรียบร้อยแล้ว มาเลยค่ะ นะคะอ่ะ ซูม 500 คนยังอยู่ไหม ถ้ายังอยู่บอกยกตัว ยกตัวให้รู้ว่ายังอยู่ ยกตัว ยกตัว ยกมือ ยกตัว เกียวกาวกิ๊กการ์ดเออยก ยกไป ยกไป เรายังอยู่ นะคะ เราขออนุญาตสวัสดีผ่านทางซูม เรามีเซอร์ไพรส์พิเศษอย่างที่บอกว่ามิวกับกัฟยังอยู่ตรงนี้ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้มิวทราบหรือเปล่าว่ากัฟเขามีเซอร์ไพรส์พิเศษให้มิวด้วย
โอ้
เอ้ยเอ้ยจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราให้กัฟไปเตรียมตัวก่อนนะคะโอเค
อืมครับผม
ครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
คนรอดูน้องมิวขยับมาเลยค่ะ โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเราให้น้องกัฟไปเตรียมตัวนิดนึงเพราะวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ให้กับน้องมิวแล้วก็ให้กับแฟนคลับทุกคนด้วยให้กับพี่ๆหวานใจทุกคนขออนุญาตพูดคุยกับน้องมิวสั้นๆมิวรู้สึกไงบ้างที่วันนี้ได้มาร่วมงานกับ Yves Rocher แล้วก็ผ่านทางซูมด้วย
โอ้ก็ต้องบอกว่าดีใจดีใจมากๆเลยครับผมก็เป็นครั้งที่2แล้วที่ได้มาครับผมแล้วก็ชอบแบรนด์ Yves Rocher มากๆที่เขาเรียกว่ามี vision เรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆครับผมก็นี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆจริงๆครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆมากๆที่เขาเรียกว่าสนับสนุนกิจกรรมกันก็เหมือนเราได้มาร่วมช่วยรักโลกกันมากขึ้นด้วยก็ขอบคุณด้วยนะครับผมวันนี้ก็อาจจะต้องบอกว่าต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าต้องรีบไปอัดเพลงต่อต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับผม
แต่เดี๋ยวมิวอาจจะมาปิดกับเราตอนท้ายอีกหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวขออนุญาตอยู่ด้วยกันก่อนนะ
อ๋อ
ได้นะได้นะ
ไม่ใช่ครับผม
อ๋อโอเคได้เลยค่ะ โอเคงั้นให้น้องมิวลาก่อนใช่ไหมได้ค่ะงั้นสุดท้ายขออนุญาตฝากผลงานอีกหนึ่งทีสั้นๆได้ไหมติดตามทางไหนได้บ้าง
ใช่ ก็ขอฝากเพลงด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เร่งทำมากๆเลยก็ Good Day กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้แล้วครับก็ถ่าย MV ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอติดตามกันนะครับผมน่าจะได้เห็น teaser เร็วๆนี้แล้วก็ตัวเพลงอาจจะปล่อยประมาณช่วงต้นกุมภาก็ฝากด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากเลยครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณน้องมิวด้วยนะคะโบกมือลาน้องมิวไปก่อนเล
ขอบคุณครับ
ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมิวด้วย ค่ะ
See you guys. Bye bye. Thank you so much for watching us today.
งา
Bye bye.
ขอบคุณมิวด้วยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ งั้นเราฝากทิ้งท้ายนะคะ กับอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์พิเศษค่ะ ที่น้องกัฟมาจัดให้กับทุกคนเลย ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมนะคะในซูมค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงกรี๊ดกราดเกรียวกราวต้อนรับน้องกัฟเลยจ้า เฮ้
ฮัลโหลครับ โอเคครับ สวัสดีทุกคนที่อยู่ในซูมอีกรอบนะครับผม
เธอที่เข้าใจฉันเก่ง เธอใช่ไหมที่บอกฉันเองว่าฉันน่ารักกว่าใคร เธอไม่รักเหมือนเดิมแล้วหรอ เธอไม่รักคนนี้แล้วหรอ หรือฉันทำอะไรผิดไป ฉันไม่น่ารักหรือเปล่า ทำเธอขัดใจหรือเปล่า ดูเธอไม่ค่อยจะยิ้มไม่ค่อยสดใสมันเป็นเพราะฉันหรือเปล่า ถ้าฉันมันเอาแต่ใจ ถ้าทำให้เธอน้อยใจ ถ้าอยากให้เธออภัยต้องทำยังไงบอกได้หรือเปล่า You my all, you my world, I'm lost without you. You the one and only รู้ไว้นะ my boo ถ้าเธอยังรักแค่ยิ้มให้หน่อย I make it better for you ใครจับตัวแฟนผมไปเอาคืนมานะคืนมานะโอ้แฟนคนเดิมหายตัวไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะดีกันนะจะได้ไหม คิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว Miss you my baby กลับมาเถอะคนดี Oh please forgive me จะทำตัวให้ดี ง้อก็ทำไม่เป็นเท่าไหรเธอบอกไปอีกทีได้ไหม พร้อมจะทำให้เลย Oh baby you my all, you my world, I'm lost without you. You the one and only รู้ไว้นะ my boo ถ้าเธอยังรักแค่ยิ้มให้หน่อย I make it better for you ใครจับตัวแฟนผมไปเอาคืนมานะคืนมานะโอ้แฟนคนเดิมหายตัวไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะดีกันนะจะได้ไหม คิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะดีกันนะจะได้ไหม คิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว Miss you my baby กลับมาเถอะคนดี Oh please forgive me จะทำตัวให้ดี Miss you my baby กลับมาเถอะคนดี Oh please forgive me จะทำตัวให้ดี
น่ารักน่ารักน่ารักนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ฟินมากฟินมากนะคะ สุดท้ายก่อนจากกันค่ะกัฟค่ะกัฟรู้สึกไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับเราในวันนี้ค่ะ
ก็ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณทางแบรนด์ Yves Rocher ก่อนเลยครับที่ ได้ ให้ผมกับพี่มิวได้ทำตามสัญญาที่ได้เคยสัญญาไว้ในตอนแรกนะครับ ที่สัญญาว่าจะมาปลูกต้นไม้กันก็วันนี้ก็ได้มาปลูกแล้วครับอันนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้ว แล้วก็ขอบคุณที่ชวนผมแล้วก็พี่มิวมาทำกิจกรรมอย่างนี้ดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้ผมได้มีโอกาสได้เจอพี่ๆแฟนคลับทั้งชาวไทยและก็ inter fan ทุกๆคนเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ด้วยครับผม
ถ้าคราวหน้าชวนมาอีกมาไหมคะ
มาครับมา
มาแน่นอนเลยนะคะอ่ะแล้วมีผลงานอะไรที่จะให้ติดตามไหมคะ ให้น้องกัฟฝากทิ้งท้ายค่ะ
มีครับมีผลงานให้ติดตามครับผมแต่ว่าอยากให้รอดูแล้วกันครับเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอแน่นอนครับผมน่าจะได้รับชมกันครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วย ขอบคุณน้องกัฟขอบคุณน้องมิว ขอบคุณ Yves Rocher ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ขอบคุณพี่ๆหวานใจทุกคนนะคะเจอกันใหม่คราวหน้านะคะแล้วเราเจอกันค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ฝากด้วยนะคะ มิวกัฟ fan meet X Yves Rocher ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เย้